สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้แจนก็จะเป็นการมารีวิวย่อมๆนะคะ ว่าถ้าเราสระผมทำผมที่เนี่ยจะเป็นยังไง อย่างที่ได้รู้กันก็คือการลอนผมของเขาก็คือปังมากสวยมากนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวแจนหาร้านก่อน ร้านก็จะอยู่แถวฮงแดนะคะ ทุกคนวันนั้นแจนเดินผ่านอะเราก็เจอ แต่ตอนเนี้ย เดี๋ยวดูก่อน <laughs> มันอยู่ตรงไหน สรุปเราเปลี่ยนที่นะคะ กลับมาแถวที่พักเลย นี่ชั้น 8 ร้านนี้นะที่แจนจะมา มันอยู่ในตึกทุกคน ป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า จะเป็นยังไง แต่เราไม่ได้จองคิวอ่ะ ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะ มาลุ้นกัน นี่เป็นวิวร้านนะคะทุกคน It's okay. It's so great. Oh, setting spray. Okay. Hi. Thank you. Thank you. <laughs> Very beautiful. Oh, thank you. เสร็จแล้วนะคะทุกคนเป็นไงมั่งสวยไหม เพลินมากทุกคนตอนสระผมอะแจนจะหลับให้ได้เลยอะเขาทำแบบพิถีพิถันมากๆนะอันนี้ทรงก็คือแจนลองแบบหาตอนนั้นแบบใน Google เอาที่แบบมันแบบคลายๆลอนๆทรงนี้เราก็ยังไม่เคยทำนะคะครั้งนี้มาทำมันก็น่ารักดีเหมือนกันนะคะนี่เดี๋ยวแจนให้ดูภาพรวมผมอีกครั้งหนึ่งนะ
You really caught my eye when I hit the town seeking out last night. Really gives a fuck. Take it, then we kick it till the sun comes up. Make you feel alright. Come a little closer, baby. I won't bite. I do this for fun.
อันนี้ก็เป็นจบการรีวิวการทำผมในซาลอนเกาหลีครั้งแรกนะคะแจนถือว่าแจนประทับใจมากเลยนะคะแจนแบบสุ่มเปิดรูปให้ดูแบบมั่วแบบรีบๆอะทุกคนอย่างที่บอกก็คือได้เป็นประมาณนี้เลย ตอนทำคือฟินสบายมากนะคะเดี๋ยวแจนจะมารีวิวอะไรให้ดูอีกฝากติดตามด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย